Persimmon หรือลูกพลับ ผลไม้สีส้มสวยที่กินแล้วทั้งหวาน หอมละมุน แต่รู้ไหม ลูกพลับไม่ได้ดีแค่รสชาติ แต่ยังเต็มไปด้วยสารอาหารเพื่อสุขภาพอีกเพียบ 1. วิตามิน A และเบต้าแคโรทีนสูงมาก ช่วยบำรุงสายตา ลดความเสี่ยงโรคตาในผู้สูงวัย และบำรุงผิวพรรณให้สดใส 2. สารต้านอนุมูลอิสระ เช่น วิตามินซีและไลโคปีน ช่วยชะลอวัย ลดการอักเสบและเสริมภูมิคุ้มกัน 3. ใยอาหารสูงมาก โดยเฉพาะแบบแห้ง ช่วยเรื่องระบบขับถ่าย ลดคอเลสเตอรอลและควบคุมน้ำตาลในเลือด 4. โพแทสเซียมสูง ช่วยควบคุมความดันโลหิตและบำรุงหัวใจ เคล็ดลับ ถ้าลูกพลับฝาดให้แช่ช่องเย็นหรือเก็บไว้ให้สุกจนเนื้อนุ่ม จะหวานละลายในปาก แบบแห้งก็มีประโยชน์มากแต่อย่ากินเยอะเพราะน้ำตาลธรรมชาติสูง Persimmon คือลูกพลับหวานนุ่มที่ไม่ได้แค่กินอร่อย แต่ยังช่วยชะลอวัย บำรุงสายตา บำรุงหัวใจและดูแลลำไส้คุณไปพร้อมๆกัน